เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ครับอยู่กับเกม Minecraft นะครับอยู่ผมโบส Steep Family อยู่กับพี่เป้ไอเพนกวินวันนี้เรากลับมาอยู่ใน map ยานตกกันแล้วครับ
Planet Complimentary yeah
ใช่ ครับวันนี้มาเต็มชื่อครับบอกเลยว่าหายไป2 เดือน
คืออย่างนี้ครับจากคราวที่แล้วครับที่เรายังไม่ได้สร้างอะไรกันเลยครับ วันนี้ครับบ้านของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ก็ได้เป็นรูปยานนะครับได้เป็นนู่นเป็นนี่นะครับก็ นะครับแล้วต่อวิวมันขึ้นไปที่วิวสูงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่ปลูกต้นไอ้อะไรนะพี่เป้ไว้ทำ น้ำ
Lemon grass ครับ lemon grass
ไว้ทำน้ำนะครับ
ไว้ทำชากินนี่
ตกไปนี่ลำบากเลยแม่งหนืดชิบหาย นี่ฮะโอ้โหแม่ง
<laughs>
ก็คือเป็นห้องแบบห้ามตกนะแล้วก็ปลูกกระบองเพชรด้วยนะครับเอาไว้ทำอะไรนะพี่กระบองเพชร
ทำน้ำก็บองเพชรกินนะ
ทำน้ำกระบองเพชรใช่เรานี่เราแบบเป็นสวนแล้วครับคือแบบ ปลูกไปได้อย่างเงี้ยแม่งยากมากมันก็เป็นต้นไม้ครับนะฮะ บอกเลยว่าหายไป2 เดือนมีการเปลี่ยนแปลงครับบอกเลยนะครับตอนนี้แบบ เราปลูกแล้วปลูกผิดนะพี่นะปลูกกระบองเพชรไว้ตรงกลางเนี่ย
เออ
เราจะเข้าไปเก็บยังไงวะ
ใช่
นี่รู้วิธีเก็บพี่รู้วิธีเก็บ เฮียไปโดนด้วย
เทพ ก็คือใน
โอ้โอ้
part นี้ครับสิ่งโอ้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 
โอ้โอ้ โอ้ เอาต่
คือใน part นี้สิ่งที่เราจะทำนะครับ
อ
ก็คือเราก็จะไปอีกโลกหนึ่งครับ ไปสำรวจ
โอ้ โอ้ทำน้ำทำอะไรก่อนไหม ถ้าไปกลัวกลับมาไม่ได้สิพี่
กูบอกเลยมีอาหารก็พอแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ นี่อ่ะโบ๊ทเอาอาหารไป
ไม่ถ้าไปผมกลัวมันจะกลับมาโลกนี้ไม่ได้ไง
ใช่อ่ะมันต้องมีวิธีกลับ
ตายนะ ทีเดียว
คืออย่างนี้ครับ ในโลกที่มันเป็นโลก Ender ครับ ที่เราไปเจอประตูมา อยากพาไปดูหน่อย โบ๊ทมานี่เรา
โอเคไปตรงนี้เอ้ยดิน
โอ้ดินดินดิน
ทราย เอามาปลูกนี่นะ
มา
โอเค
นี่ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้
ต้นไม้ปลูกพี่ต้นไม้ปลูก ไม้มันขึ้นยากมาก
ป่ะ
แป๊บนึงพี่ไปนึงนี่กว่าจะขึ้นกว่าจะได้แต่ละอัน
นี่ทรมานตัวเองให้ดูเลย โอ้เจ้าโอ้โอ้
นี่คือการฆ่าตัวตายแบบไร้เหตุผล
โอ้ยเลือดไหลเลย แดงแดง
เอาหนึ่งให้เอาหนึ่งขอเคลียร์นี่กันพี่เป้ตัดถวันเลย ตัดถวัน
เราต้องใช้อีกเหรอ ได้ได้ไปตัด
เราต้องเอาไปทำอะไรถวันมันทำไม่ได้ไหมเหรอ
ทำบันไดได้
ไม่ได้ทำอะไรอย่างเดียวดิ
เรามีปืนยิงเชือกด้วย
โอ้เก็บกระบองเพชรทรมานเนาะ
เหมือนทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เก็บกระบองเพชรแม่งโคตรทรมานเลยครับท่านผู้ชม โอเคบ้านเรานี่ก็คือสวนครับ โอเคเสร็จแล้วก็ตรงนี้ บอกเลยว่า บ้านนี่แม่งเป็นบ้านจริงๆท่านผู้ชมแบบต้นไม้นี่เยอะมากนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะดินแม่งไม่กี่อันแต่แบบต้นไม้มันชนกันนะแล้วก็รอบๆบ้านเราก็ปลูกเถาวัลย์นะครับ เพื่อจะให้มันขึ้นนะครับนะ ดูได้เลย เราจะปลูกเถาวัลย์ไว้ทั้งหมดรอบๆบ้านทุกทิศทุกทางนะครับ เพื่อจะให้มันโตอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ครับว่าเถาวัลย์เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร แย่
โอเคนึงพี่เดี๋ยวขอปลูกแป๊บ ตัดเถาวัลย์แป๊บ นี่เราควรตัดล่างก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปตัดบนก่อนก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ต่างกันเพราะมัน
มันแปะที่กำแพง
ไม่หายอ่ะไม่รู้ดิมันไม่หาย
มันอยู่ที่กำแพงก็เลยไม่หาย
โอเคตรงนี้ไม่ขึ้นแน่เลยแม่งเลย เราต้องปรับโอ้โอ้โอ้โห
โอ้ยแมงสาบมา
พี่แม่งหล่นมากลางหัวผมเลย
เราโบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
ข้างนอก
ไหนตรงไหนของข้างนอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสโลว์อีกแล้ว
เราไปช่วย
ผมเชื่อว่าเข้าบ้านเนี่ยปลอดภัยสุดแล้ว
เฮ้ยแมงสาบเต็มเลยโอ้
ตรงนู้นเต็มเลยพี่
ป่ะ
โอ้โหบ้านเราเลี้ยงแมงสาบ พอมีตัวนี้ปล่อยมาทีไรแบบเราจะสโลว์ทุกทีนะ
ได้ slow life มากๆเดี๋ยวไปเคลียร์แป๊บ วันนี้ โอ้เรา slow life โอ้
อุ้ยมาเยอะอย่างงี้ป่ะ อุ้ยจริงๆอะปืนไม่ slow เดียวอะแต่ดาบไม่ slow มากไอพี่เราล่อดิพี่ล่อตรงนี้พี่กระบองเพชรก็ดีกว่าพี่
มา
ไม่เสียเลยนะวะดูดิ
เร็วตามมานี่เจ้าสัตว์ประหลาด
แม่งตัดหน้าเป็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาดีมาก
เฮ้ยลองล่อมันไปโอ้
ไปกระบองเพชรไปกระบองเพชร
บอ
เอาทางตัน
สตรงนี้มันติดอ้อ
เฮ้ย ดีพี่ดีพี่ขึ้นกำแพงก็จบแล้วพี่ไปล่อไปแล้วพี่ล่อไปเดี๋ยวผมจะปลูกกระบองเพชรแล้ว
ปลูกกระบองเพชรมา บอสมีกระบองเพชรปะ
ไม่มีเอาไปงูเลย
โอ้ยโหไกลไปไหมเนี่ย
ไปเอาไปงู
นี่แมลงสาบน้อย come on come on come on yeah
โอ้ โหพี่ ไม่อยากจะตัดเถาวัลย์เลยพี่แม่งตัดแบบ slow อ่ะ นี่เรากลายเป็นคน slow life ตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่แล้วลูกวันนี้อุ้ยโอ้ยจะออก โอ้ยจะออก
โอ้ยแดงอยู่น้ำอยู่น้ำ ไปเหมือนพาลูกไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไปเลยลูกพ่อครับพ่อครับผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับพ่อพ่อครับพ่อครับผมอยากกินพิซซ่าครับอุ้ยโดนด้วยเว้ยตายด้วยพี่ตายด้วย
เดี๋ยวอยู่นี่ลูกมากินเลย
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด พี่ยังแค่ตายเองอะ
อู้เนี่ยจะตายไม่ใช่มันโอ้มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอ้ตายแล้ว รอดปะวะ รอดมาตัวหนึ่ง นี่เดี๋ยวพ่อมีรางวัลมาจะให้ พ่อมีรางวัลจะให้รางวัลจะให้
นี่ นี่
กรรไกรตัดหัวมันกรรไกรตัดหัว
โอ้ สโลจังเลยเฮ้ยถือว่าใช้ได้ผลอยู่
โอ้ กว่าจะหมด
พี่ตายเหอะตายไปแล้ว
จะ
ตายไปซะจะตายอยู่แล้ว
เรามีเครื่องโคลนนิ่งอยู่ในยานนะตายกันแล้วก็มาเกิดได้อยู่ดี
ใช่ใช่
เราไปอีกโลกนึงเลยไหม
เรา เราตกจากสูญอากาศครับ พร้อม ชุดจะดึง
โบ๊ทครับปืนกระสุน reload พร้อมหรือยัง
โอ้โหกระสุนมี60 นัดแล้วพี่ บอกเลยว่า
โอเคพร้อมแล้วใช่ปะ
กระสุนมี60นัด
เตรียมบล็อกเลยเตรียมบล็อก
เอาปืนไป2 อันดีกว่า
เอาปืนไป2 อันดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมัน
แล้วก็เอาบล็อกไปด้วยเอาดาบไปด้วยเอาอาหารไปด้วยเอาเนื้อสัตว์ไปด้วย
เลยนะเดี๋ยวมันพัง
เอาลูกกระสุนไปอีกอ่ะมา ต้นไม้แม่งก็เยอะชิบหายเลย เอาไม้ไปด้วยอ่ะไม้จำเป็นครับ
โอเค
ไม่จำเป็นนี่หว่าลืมไป พร้อมแล้วพี่
จริงๆก็พร้อมแล้วนะ
อ่ะเอาแครอทไปด้วยเอานู่นเอานี่เอาแอปเปิลไปด้วยเอาต้นไม้ไปด้วยเผื่อได้ปลูกที่นั่น
ไอ้ถังน้ำเดี๋ยวนะเราทำถังน้ำได้ใช่ปะ
นี่ถังน้ำมีอยู่เนี่ย
ถังที่มีน้ำอยู่อ่ะมีปะ
นี่ที่นี่มีน้ำอยู่พี่นี่มีน้ำอยู่พี่เป้ข้าวผมทีเดียว แล้วผมไปฆ่าตัวตายแบบ ร่างจงแตกสลาย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเราเอาน้ำใส่ถังได้นี่หว่าแป๊บนึง
เออ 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 เออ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 เรียบร้อยครับ
ก็เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ปะ
เรามีดาบพันปีอยู่ไอ้ดาบพันปีแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะพี่ ที่เราไปเก็บกันมาไม่ได้ช่วย
นี่ไงได้ดาบมาแล้ว ดาบพันปีอะนะ
เออ
ที่มันพังแล้วอะนะ
ใช่ใช่
พร้อมยังโบ๊ท
นี่พร้อมมานานแล้ว
Are you ready?
Let's go
เดี๋ยวขอทำดาบก่อนขอมีดาบบ้าง นี่เพิ่งจะมีดาบกับเขาฮะโอเคปาโบ๊ทลุย1 2 3 go
ไป บุ๊บ โลกอะไรวะโอ้โห นี่คือภารกิจสุดท้ายใช่ไหม
โอ้โหตายแล้วไปต่อบล็อกก่อน
พี่ นี่ภารกิจสุดท้ายแน่เลยอ่ะ
คุ้มกันให้ด้วย
เฮ้ย part นี้จบแน่นอนนะท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว ของตกไปเนี่ย ไม่ตกว่ะโอ้ยเฮ้ยชั่ว
กลับมาเร็วโบ๊ท
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยลูก
โอ้ยมันเข้ามาตีพี่ข้างในได้ด้วยโอ้โหทะลุบล็อกได้ด้วยเหรอ
เราค่าย Ender Dragon เนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ได้จับเราไม่ได้แตะต้องกันมานานแล้วพี่เป้
ใช่ขอสักที
ขอสักทีแล้วจะตั้งใจมา ไอ้หนูเฮ้ยเรามีดาบ
นี่ไงขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
เฮ้ยเรามีดาบนี่เราขุด obsidian ได้ป่าวะ เฮ้ยพี่ขุด obsidian สบายเลยอ่ะโอ้แต่แม่งนานไป ฮึบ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  ฮึบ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  มาฮึบ
เราต้องเริ่มจากทำลายไอ้แหล่งพลังงานข้างบนนั้นก่อน
ใช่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  โอ้ไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะ ฮึบ ฮึบโอ้โหแม่ง
อืม เป็นไง
ทรายดูดทรายดูดทรายดูดพี่เป้ต่อใช้น้ำต่ออ้อ
ยิงขึ้นไปดิมีปืนก็ยิง
พี่ดูผมขึ้นเลย <laughs> แม่งพิมพ์
ไอ้บ้าใครเขาขึ้นกันอย่างนั้นแล้ว
ไม่ผมอินเด้พี่อินเด้
เรียบร้อยระเบิดไม่หมด
ขายเด้อขายเด้อขายเด้อนี่แหละ ตายดิตายดีมาก thank you หลาย มาเอนเดอร์เจ้านี่แหละทำให้เราเนี่ยชนะได้ เอาไร ไป ข้างบนอย่าตกมาข้างล่าง โอ้โห โอ้โห ผมว่าผมขุดดีกว่าท่านผู้ชม ขุดมันช้าพี่เราต้องอันนี้เป้เราไม่มีธนูอ่ะผมไม่มีธนูปืนได้นี่หว่า
เอาปืนยิงก็ดิ ยิงมัน เรียบร้อยระเบิดไปดิ มาช่วยกันโบสอีกไม่เยอะทั้งหมดละ
ใช่แล้วเป็นผู้ปราบคุณธรรม เราเป็นมาร ปราบคุณธรรม
มองพื้นไว้ Enderman จะไม่สนใจเรา
แมนพอไหมโบส แมนพอไหมโบส โอ้ไม่ถึงเดี๋ยวพี่
เรียบร้อย
อย่างเงี้ยยากเนี่ยมันสูงแม่งยิงยากอ่ะสูงอ่ะ
เออสูงๆยิงยากมากเลย
ผมต้องต่อแล้วพี่
ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยเรายิงจากระยะไกลๆได้นะเล็งแม่นๆอ่ะโดนเลย
รอ มาเรเดอร์ Enderman เหรอเป็นแค่ Enderman เหรอเป็นแค่ Enderman อย่าคิดจะซ่า อย่าคิดจะซ่าอย่าคิดซ่าอย่าคิดซ่า ไปไป go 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 อย่ามานะอย่ามานะ ไป ตู้มเรียบร้อย
ไปลง
เหมือนธนูมันไม่ถึง
เราเตรียมบล็อกมาอยู่แล้วบอสไม่ต้องห่วง
เหมือนธนูไม่ถึงอะพี่
ถึงมันมีวิธียิงอยู่ เราต้องทำลายให้หมดก่อนไม่งั้นเราจะสู้มันไม่ได้
มันจะหิวเลือด
ถ้ามันจะฮิวเรื่อยๆเราจะฆ่ามันไม่ได้
โอ้ยิงธนูอย่างนี้เปลืองมากเลยท่านผู้ชมผมว่าระวังบล็อกด้วยครับ
ลูกธนูพี่เหลือ50 นัดละ อยากใช้ว่าธนูต้องใช้ข้อกระสุนปืน
ใช่แล้วลูกสุนปืนเก็บไว้ยิงมังกรเดี๋ยวพี่
พี่ว่าพี่ยิงแม่นพอโบทเชื่อป่ะ
เอาเชื่อเชื่อพี่
นิดเดียว เห็นไหมนะ
เออมา
ความแม่นมีจริง แน่เป็นไง
เฮ้ยตัวอะไรมาวะทำไมเราฟันเราทุบอะไรไม่ได้แล้วพี่
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
อ๋อทุบได้เมื่อกี้ปืนทุบ 9เหลือกี่บล็อกเหลือกี่บล็อก ผมจะสละชีพ
โอ้มันสูงมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ปีนขึ้นไปแล้วกัน
เฮ้ยเรามีปืนตะขอไหมแล้วเอาปืนตะขอมาเกี่ยวอ่ะ
เออว่ะโบทถือไว้ปะ
ไม่ถือมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นเดี๋ยวผมตายแป๊บนึงพี่
เอาปืนตะขอมา
มาเลย Enderman มาฆ่าฉันสิ มาฆ่าฉันสิ มาฆ่าฉันสิฆ่าสิฆ่าไม่ฆ่าผมวะ ไม่ฆ่าวะไม่ฆ่าวะตายเองก็ได้ ไม่คิดว่า part นี้จะจบเร็วขนาดนี้ปืนตะขออยู่ไหนวะพี่
อยู่ในกล่องอ่ะ
อ๋อได้แล้วมีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยิงเอา โบ๊ทเอากระสุนที่เหลือมาฝากพี่หน่อยดิเอาเยอะๆที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เลย
ไปลง แม่งมีแค่17นัดสุดท้ายพี่มี32นัดของผมอะ พี่เอาไปเดี๋ยวพี่ยิงมาพี่เอายิงมังกรเดี๋ยวพี่เป้ เหลือกี่อันนี่เป้เหลือกี่อัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเรา
เหลือ2อัน
ก็หมดแล้วอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราทำได้โบ๊ทอีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น โอ้ยยังอยู่ก็ระเบิดโอ้โหตายเลยคุณพระโหดมาก Ender Dragon นี่เรา
พี่แล้วเราจะ warp ยังไงเป้ยิงปืนตะขอแล้วไงต่อ
ยิงขึ้นไปให้มันแปะข้างบนอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเอง แต่พี่ครับกระสุนปืนแป๊บนึง
มันไม่ไปให้ผมเลยพี่ นี่พี่ไม่ไปให้อ่ะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เนี่ยมันพอลงพื้นเนี่ย warp แล้วอ๋อต้องรอสักพักแต่ยิงไม่ถึงว่ะพี่ยิงไม่ถึงว่ะเอาจริง
ต้องปีนเข้าไปทุบแล้วแหละจริง
ปืนตะขอไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับท่านผู้ชม
อย่าไปกลัวเว้ยเรามีเครื่อง teleport ยังไงเราก็ชนะมันอยู่แล้ว เราสามารถ teleport ได้แล้วก็มีตัวโคลนนิ่งเนี่ยเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ
เจ็บ โอ้ ไอ ปืนตะขอช่วยด้วยปืนตะขอปืนตะ ไม่ได้ช่วย
กลับมาแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นโบ๊ทเดี๋ยวเล่าให้ฟังสิ
เมื่อกี้ปลานี่อะพี่ไอ Enderman ไป ปลา Ender Pearl
Ender Pearl นะ
ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มาแล้ว
ใช่เอาปืนตะขอมาใช้เป็นประโยชน์หน่อยเถอะ พี่เอาบล็อกกันปะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยวไปทางซ้ายนะโบ๊ทป้องกันทางโบ๊ทดูทางขวาให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวไปเอาผมไปเก็บกลางให้
ได้ครับโอเค
แม่งสูงมากเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีวิธีอยู่ยิงให้มันย้อยแล้วก็ลงไปโดนอ่ะทำได้นะ
โอ้ยโอ้ยมังกร มังกรไม่รู้จักแล้วโบ๊ทหลอยป้อมจากป้อมมังกร โบ๊ทนักหลอย เราคือผู้พิชิตดาวเราจะกลับโลก เดี๋ยวบอกนะจบนี่ปั๊บ quest แม่งยังไม่จบอ่ะ
ความรู้สึกงั้นเหมือนกัน โดนไหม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 
ลุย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 
ไม่โดน
อย่ามาชนค่อยนะ อย่ามาชนค่อยนะ อย่ามาชนค่อยนะ
อย่ามาชนนะชนที่ตายนะ
ผมจะยอมตายพี่สละชีพ อ้อกูเพิ่งทักว่าอย่าชนกู มึงฉลาดมากมังกร
โอ้ได้แล้วอีกอันหนึ่งละทั้งหมดละทั้งหมดละ
แม่งมังกรมันตบผมลงมาก่อนนะพี่ ยิงจาง
โอ้ได้อีกแล้วอ๋อ
เอาหมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไม่อันสูงอ่ะพี่ยิงยัง
ยิงแล้วยิงแล้ว ลองวิ่งตามมังกรไปเรื่อยๆมันจะพาเราไปหาตัว
เอาท้าย พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แปะเนี่ยโคตรสูงเลย
ไหนครับ นู่นอะ อันไหนไหน โอ้นู้นเหรอ อุ้ยมังกรตี
กลับไปซะกลับไปซะ
อันนี้ใช่ปะ
เออ แล้วพี่ผมยิงสกัดมังกรให้ มาเลยมังกร
โดนแล้ว
จะฮิวเหรอจะฮิวเหรอ
ร้อยพัง ร้อยไหนไหนมังกรอยู่ไหนตอนนี้
เราต้องขึ้นไปยิง
ไปล่ามังกรกัน
เราขึ้นไปยิงข้างบนปะ
อะไรอย่างนั้น เฮ้ยแต่ถ้ามันยิงมันปุ๊บอ่ะมันจะถอยหลังเว้ยมันจะเข้ามาหาเราไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ไม่ละ
ถ้าโบ๊ทโดน Enderman ตีบอกพี่นะพี่มีถังน้ำอยู่ลาดลงไปปุ๊บมันจะเข้ามาไม่ได้
ใช่ใช่มันกลัวมันกลัว แต่ผมไม่โดนตีหรอกพี่เอาดาบ
ไปหันมาแล้วมันหันมาแล้ว
มาดิ มาดิ มาดิมาดิปืนแรงมากอ่ะ มาดิเป็นแค่มังกรอ่ะอย่าพยศอย่าพยศขอร้องขอร้องโอ้โห ลูกกระสุนเหลือ32ครับ มาใกล้ๆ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 สิอีกนิดนึง อีกนิดนึง รอมาพี่เปิดลูกกระสุนรอมาอุ้ยโดนด้วยอุ้ย
แม่นชิบหายเลย
มามังกรบ้า
มาแล้วมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว
ข้าพร้อมยิงเจ้ามานานแล้ว คือแม่งบินกระตุกกู
เฮ้ยเราต้องล้อมสองทางไว้เดี๋ยวพี่ไปอ้อมหลัง
โดน โดน โดนหันซ้ายหันขวาก็พี่มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว เออบินบินบินเป็นหมาจุกตูด
เอามันดิ
บินเป็นหมาจุกตูดเลย บินเป็นหมาจุกตูดเลย อีกครึ่งหลอดแล้วพี่การลูกกระสุนอีก40กว่านัด
ของผมเหลือ27
พออยู่แล้วพี่
ไหวป่ะวด
ไหวไหวไหว
โอเคมา
นี่ครึ่งหลอดแล้วนะ นี่โดนแค่หางอุ้ยโดนโดน
โดนไปดิ
Enderman ก็ทำอะไรไม่ได้มีพลาดอย่างเดียวแล้วนะ มันลอยบินต่ำๆพี่เป้
แม่นี่ตัวประกอบมากตอนนี้
ไม่กล้าบินต่ำพี่ไม่กล้ามันไม่บินต่ำวะเนี่ย
ต้องระวังดีๆเดี๋ยวกระสุนหมด
โอ้โดนด้วย ภาพ มันไม่บินต่ำแล้วพี่เป้
ใช่มันไม่มาเลย
แม่งฉลาดมากเฮ้ยต่ำแล้วต่ำแล้ว ต่ำแล้วต่ำแล้วอุ้ยโดนผม พี่ยิงผมทำไม
รอโทษ
พาที่ต้องจบ
มาเข้ามาเจ้ามังกร
เราต้องฟันมันง่ายสุดแล้วพี่
แต่มันก็ลงมาให้ฟันเนี่ยมันบินต่ำแล้ว
มา
เดี๋ยวเพิ่งยิงนะรอพี่ก่อน ยิงเลยยิงเลย
โอ้
อ้าว โอ้จะโอ้โห
ตายคู่เลย
ตายคู่เบอร์
เลือดเหลือกระจึงหนึ่ง ลุยค่ะ ฆ่ามันพี่เป้ เรา
ฆ่ามันให้ตาย
คือนักรบพี่ของไอ้สกายริม ฝากโลน่าเราคือหน้ากล้ามังกร
สปุตตา
อมรรัตนโกสินทร์ ดิมลินทลา
ใช่แล้วนะมันกรุงเทพเปล่า
ลุยลงมา บิน
มันเหมือนจะลงมาแล้วอ่ะ
มึงบินต่ำๆมาหน่อยสิ
เนี่ยมันมองเราอยู่มันมองเราอยู่
อย่ากากอย่ากากลงมาลงมา
ลงมาดิลงมาดิ
ไม่เอานะลงมาเด กูง้างปืนจนเมาส์กูจะพังแล้วเนี่ย <laughs> มาเลยเป้ลุย โอ้นี่แหละรัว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 ได้เวลาใส่ก็ใส่รัวๆได้เวลาใส่ก็ใส่รัวๆ
ยิง
ใส่รัวๆใส่รัวๆใส่รัวๆแม่งอย่างกับปืนกล
ไอ้ <laughs> กระสุนจะหมดแล้วเหลือ10
ของผมเหลือ20 นัดว่ะพี่ต้องฟันจริงๆละ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เดี๋ยวผมฟันเองเว้ย ฟันฟัน ฟันฟันไม่ได้ก็ยิงแม่งแหละฟันไม่ได้ก็ยิงแม่งฟันไม่ได้ก็ยิงแม่งแหละ นี่โดน เรียบร้อย
เหลือ8 นัด เดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา
เหลือ 15 นัดแล้วพี่น่าจะเราห้ามพลาดเลยอ่ะ ถึงจะชนะได้ พี่เป้มาขึ้นที่สูงกัน เอาพี่มาขึ้นที่สูงกัน เราจะปราบมังกรที่สูง
บินมาแล้วบินมาแล้ว นี่แน่
นี่นะนี่นะอย่าพลาดพี่อย่าพลาดพอ ลูกกระสุนหมดนี่เราจบเลย ไม่มีลูกกระสุนแล้ว
ต้องใจเย็นต้องใจเย็น
เหลือ13นัดครับท่านผู้ชม อ้าวลูกกระสุน
รอไปใกล้ๆก่อนนะรอไปใกล้ๆก่อน
ลูกกระสุนจริงลูกกระสุนเลย โดนไหม โอ้ไม่โดนว่ะเมื่อกี้ลูกกระสุนตก เลยทำให้เสียความวอกแวก
เฮ้ยเหลือ3นัดเท่านั้นของพี่
ผมเหลือ11นัดวะ แบ่งกันพี่ พี่เอามา
Thank you
มาพร้อม
มันอ้อมมาข้างหลังแล้ว
ห้ามพลาดนะพี่ให้ใกล้ๆก่อนใกล้ๆเราก็ยิง
ไปเลย
ลุย
ไป ตายซะเจ้ามังกร
ตายซะ ตายซะอีกนิดนึงพอ
โอ้
ลูกกระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยชักดาบขึ้นมาเราต้องฆ่ามันด้วยดาบ
เอ้ยโดนด้วยว่ะเมื่อกี้ยิงไปโดนด้วยพี่ฉลับโดนด้วยว่ะ ไปลูกกระสุนหมดแล้ว
มา
ตายว้าว
ตาย โอ้สุดยอด
quest เรามันให้ฆ่ามังกรเหรอไม่ได้หายเดืออายไหมเหรอ
โอ้โหแล้วดูมังกรดูมีแสงอะโบ๊ทเห็นปะ
พี่
โหดูแสงดิ
quest ไม่ได้หา Ender Eye ไหมเหรอ Enderman ไหมเหรอ Ender Pearl ไหมเหรอเรามาฆ่ามังกรไปวะ
นี่ไงมีไข่มังกรอยู่ตรงข้างบนอะ
ใช่ quest เราเหรอ พี่ quest เราให้ทำอะไรล่าสุด
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
quest เราให้ทำอะไรล่าสุดอย่าเพิ่งทุบพี่อย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบ
อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบเดี๋ยว
ถ้าทุบแล้วจะหายพี่อย่าทุบอย่าทุบ
แป๊บนึงนะขอดูหนังสือ quest ก่อน โอเค
ไปทำอะไรพี่
เขาบอกว่าให้มาหา obsidian
<laughs> แต่เรามาฆ่ามังกร
มันต้องใช้ที่ดันอ่ะแล้วก็ทิ้งไว้
ท่านผู้ชมครับนั้นเราจบ
กูก็
part กัน
วิ่งไล่ข้ามหมด
ท่านผู้ชมครับนั้นเราจบ part กันเถอะครับ part หน้าเรามาหา obsidian กันโอเคครับ
โอเคครับบอส
โอ้ยหา ให้หา obsidian มาฆ่ามังกร
หัวร้อนเนี่ยหัวร้อน
ไอ้เหี้ยโคตร
ตายเลย
ล้ำสุดๆ
โอ้เจริญ
quest ได้ทำเลยนะพี่ quest ได้ทำเลยนะ
อ้าว obsidian
เรามาฆ่ามังกร
มังกรตายหมดเลย โอเค
โอ้
โอเคครับ
ครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับโอเค part หน้าเราจะลงทีสี่ให้นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไปได้ไงวะ
ปาบด